มีเรื่องเล่าเคล้าดราม่าจากแคมป์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ซามูเอล ลัคเคิร์สนะครับ คนข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับ สื่อท้องถิ่นของแมนเชสเตอร์เลยนะฮะ เล่าให้ฟังว่า เอ่อ ตอนนี้นะครับมีเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนนะครับที่รู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจกับตัวราซุสฮอยลุนสักเท่าไหร่นะครับ ราซุสฮอยลุนช่วงนี้กำลังฟอร์มฝืดมากๆนะครับ เพราะว่าประตูสุดท้ายที่เขายิงได้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นในเกมที่เจอกับบ๊วยของตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะฮะและนั่นก็เป็นประตูเดียวที่ทำได้นะครับจากการลงสนามสิบเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับ ก็มีหลากหลายปัจจัยแล้วฮะที่ทำให้กองหน้าชาวเดนมาร์กนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยยิงได้ถึงเจ็ดประตูกับอีกสองแอสซิสต์จากหกเกมก่อนหน้านี้นะครับต้องมาฝืดในช่วงสิบเกมที่ผ่านมาแล้วก็ว่ากันว่าหนึ่งในสาเหตุนั้นนะครับเป็นว่าเป็นเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ไว้วางใจและไม่ค่อยจะเปิดบอลไปให้นั่นเองนะครับ เรื่องราวเหล่านี้นะครับมันก็พอจะมีหลักฐานมาอ้างอิงได้นะครับจากตัวเลขผลงานของเขานะครับในระยะหลังมานี้นะฮะนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยได้รับบอลไปเพียงสิบสี่ครั้งนะครับในเกมเจอกับอาร์เซนอลล่าสุดนี้นะฮะและแม้ว่าในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซที่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะแพ้ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์เนี่ยนะครับราซูสฮอยลุนจะได้รับบอลถึงยี่สิบหกครั้งนะครับแต่เกมกับเบอร์ลี่และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับสองเกมนี้เนี่ยฮะฮอยลุนเนี่ยได้บอลรวมกันไปนะครับสองเกมนะคืออยู่ที่ยี่สิบแปดครั้งนะครับเฉลี่ยแล้วก็เกมละสิบสี่ครั้งเท่านั้นเองนะครับ เรื่องราวอะไรแบบนี้นะฮะกับการที่บอกว่าเอ่อราสมุสฮอยลุนไม่ค่อยได้รับสวิตจากเพื่อนร่วมทีมนะครับมันก็เคยเอ่อมีเอ่อแว่วออกมาก่อนหน้านี้ให้ได้ยินกันก่อนแล้วนะครับกับข่าวที่ว่าฮอยลุนเนี่ยเคยไปบ่นกับบรูโน่แฟร์นันด์นะครับว่าไม่ค่อยจะจ่ายบอลให้นะครับแล้วก็เคยมีปากเสียงกับมาคัสแรดฟอร์ดอยู่เบาๆเหมือนกันนะครับในเรื่องราวลักษณะคล้ายๆกันนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยไอ้เรื่องที่บอกว่าเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับไม่ค่อยไว้ใจในตัวราสมุสฮอยลุนสักเท่าไหร่เนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นจริงหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือมันเป็นแค่การสันนิษฐานจากสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในเรื่องของการที่ว่าเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยได้จ่ายบอลให้โดยคนที่ตั้งข้อสันนิษฐานนี้นะครับก็คือคนที่เป็นนักข่าวคนที่เอริกเทนฮากนะครับเคยห้ามเข้าห้องแถลงข่าวมาแล้วสองครั้งด้วยกันนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้แหละครับคิดว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงหลังจากที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจริงๆหรือเปล่าหรือแค่มันเป็นการตั้งข้อสันนิษฐานจากสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าโดยคุณนักข่าวอย่างซามูเอลลัคเคิร์สล่ะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรลองลงความเห็นกันเข้ามานะครับว่าฮอยลุนโดนแอนตี้จริงๆหรือเปล่า